ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนา มนวดีกุมารีราชา นามพร้อมสะพรั่ง ดังน้ำทิพย์ชโล ชาวไทยชื่นชม สมเป็นองค์พระ ธิดา โครงการ To be number one ทูลกระหม่อมท่าน องค์ประธานให้คำปรึกษา งดอบายมุข ทั่วกันหันมาเล่นกีฬา กิจกรรมหันษา พาเพลินไม่เดินหลง ทาง แรงคนหน้า ศูนย์เพื่อใจวัยรุ่น พระกรุณาธิคุณ อบอุ่นไม่มีอ้างว้าง ด้วยรักห่วงใย ใส่ใจ ไม่มีจืดจาง ทูลกระหม่อมเปิดทางฟ้าใหม่พื้นใจวัยรุ่น พระราชธิดา ราชามหาราชเจ้า พระภาระแบ่งเบา ช่วยเหลือเกื้อหนุน เยาวชนเข้มแข็ง กล้าก ร่งด้วยแรงใบบุญ ชาวไทยเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระ เจริญ พระ คุณา ทูลเพื่อนใจวัยรุ่น พระกรุณาธิคุณ อบอุ่นไม่มีอ้างว้าง ด้วยรักห่วงใย ใส่ใจไม่มีจืดจาง ทูลกระหม่อมเปิดทางฟ้าใหม่เพื่อนใจวัยรุ่น พระราชธิดา ราชามหาราชเจ้า รับภาระแบ่งเบา ช่วยเหลือเกื้อหนุน เยาวชนเข้มแข็ง กล้าแกร่งด้วยแรงใบบุญ ชาวไทยเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระ เจริญ
การแสดงนะครับก็จะเป็นการแสดงที่ ฝึกซ้อมโดยคุณครูเพทายวิเชียรรัตน์นะครับ ซึ่ง ส่งนักเรียนที่ เป็นนักเรียนโรงเรียนหนองฉางวิทยานะครับ แล้วก็เป็นสมาชิกชมรมนะครับ เข้าร่วมแข่งขันและได้รางวัลมากมายในโอกาสครับ
เจอจังจังเจอจังจังเจอจะจะ เจอจะจะเจอจะจะเจอจังจังหล่อด้วยความรักทำไมถึงหล่อขนาดนี้หล่อไม่ธรรมดาชักหน้าก็รู้แล้วสิถ้าไม่มองว่าสิก็คงไม่เสียที
สีเทาแดงดาวตระแสง NongChang Wittaya เฮฮาฮา สนุกสุขใจสบายอุรา การเรียนก็เด่นเน้นกิจกรรมและการกีฬา มาเถิดมาเรียนมาภาคมาเพียรเรียน NongChang Wittaya ผู้ปกครองทุกท่านส่งลูกส่งหลานเรียนนชว เริ่มต้นก็เป็นปพนชวชื่อเสียงเกรียงไกรพัฒนาต่อเนื่องศึกษาเป็นเรื่องก้าวไกล ท่านจ๋าสบายใจลูกหลานหญิงชายไม่ไร้วิชา สายทัศน์สุดซึ้งน้องช้างเป็นหนึ่งกว่าใครโปรดจงมั่นใจการศึกษาก้าวไกลเหมือนฝันเรียนดีมีคุณธรรมส่งเสริมกิจกรรมทั่วกันครูสร้างสารฝันให้ศิษย์รันเพิ่มพูนปัญญา สี่สิบปีกว่าที่ NongChang Wittaya เปิดสอนมานานครูดีทุกท่านมีจิตวิญญาณเป็นครูรักศิษย์เหมือนลูกจะทุกข์จะสุขครูคอยดูเฝ้าคอยอุ้มชูให้ศิษย์เรียนรู้ให้พัฒนา ช่วยกันพัฒนา NongChang Wittaya ของเราขอเชิญศิษย์เก่ากลับคืนสู่เหย้าเขาแดงรวมพลังสามัคคีโรงเรียนเรานี้จะแข็งแกร่งร่วมใจร่วมแรงเป็นการแสดงความกตัญญูตา สีเทาแดงดาวตราแสง NongChang Wittaya เฮฮาฮายสนุกสุขใจสบายอุราการเรียนก็เด่นเน้นกิจกรรมและการกีฬามาเถิดมาเรียนมาภาคมาเพียรเรียนน้องช้ งวิทยา ผู้ปกครองทุกท่านส่งลูกส่งหลานเรียนนชว เริ่มต้นก็เป็นต่อเพราะนชวชื่อเสียงเกรียงไกรพัฒนาต่อเนื่องการศึกษาเป็นเรื่องก้าวไกล ท่านจะสบายใจลูกหลานหญิงชายไม่ไร้วิชา ใช้ทัศน์สุดซึ้งน้องช้างเป็นหนึ่งกว่าใครโปรดจงมั่นใจการศึกษาก้าวไกลเหมือนฝันเรียนดีมีคุณธรรมส่งเสริมกิจกรรมทั่วกันครูสร้างสารฝันให้ศิษย์รุ่นนั้นเพิ่มพูนปัญญา สี่สิบปีกว่าที่ NongChang Wittaya เปิดสอนมานานครูดีทุกท่านมีจิตวิญญาณเป็นครูรักศิษย์เหมือนลูกจะทุกข์จะสุขครูคอยดูเฝ้าคอยอุ้มช่วยศิษย์เรียนรู้ให้พัฒนา ช่วยกันพัฒนา NongChang Wittaya ของเราขอเชิญศิษย์เก่ากลับคืนสู่เหย้าเขาแดนรวมพลังสามัคคีโรงเรียนเรานี้จะแข็งแกร่งร่วมใจร่วมแรงเป็นการแสดงความกตัญญูตา
ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแสดงของสมาชิกชมรม To Be Number One โรงเรียนหนองฉางวิทยานะครับ ซึ่งเพลงที่ใช้ในการแสดงทั้งสองเพลงนะครับ เป็นเพลงที่ ประพันธ์คำร้องโดยอาจารย์เพทายวิเชียรรัตน์นะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงทั้งสองชุดด้วยครับ ครับและในโอกาสนี้ขอแนะนำรายนามท่านผู้มีเกียรติในวันนี้นะครับ ที่ได้มาร่วมกิจกรรมการติดตามและประเมินผลการดำเนินงานชมรม To Be Number One นะครับ ซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับ จากท่านแรกนะครับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ท่านเสถียรพงษ์มาศสิริครับ ท่านที่สองนะครับ นายสมภูมิบาทเกี้ยงนะครับ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สี่สิบสอง ครับ ลำดับถัดมานะครับ นายวินัยโพสีนะครับ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สี่สิบสอง ครับ นายแสงชัยธรรมนิยม รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขต สอง ครับ นายเทียนชัยธาราวัชรศาสตร์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตหนึ่งครับ นายสมจิตทัศจันทร์รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุทัยธานีครับ นางเอ็มออนแดงโสพล วัฒนธรรมจังหวัดอุทัยธานีครับ พันโทอติธร จันบานนะครับรองหัวหน้าสถานีวิทยุเก้าสามสี่ครับ จ่าเอกนเรศสุสิริ ผู้แทนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานีครับ ครับนายชูชาติสะอาดผู้อำนวยการโรงเรียนหนองฉางวิทยาครับ
นายนภดลจารุพงศ์นายอำเภอหนองฉางค่ะ พันตำรวจโทอภิเชษฐ์ ผู้ทอง รองผู้กำกับการป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรหนองฉางค่ะ นางวันเพ็ญชินชูศักดิ์ วัฒนธรรมอำเภอหนองฉางค่ะ นายสมหมายอำพิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองฉางค่ะ นางพัฒนันหัสแดง ผู้แทนคณะกรรมการสถานศึกษาค่ะ นายวัฒนะมุกดาลอย คณะกรรมการการประถมศึกษาค่ะ นายสุวิทย์หนองไผ่ ผู้แทนนายกสมาคมศิษย์เก่าค่ะ นายธนกฤษจุนจาจันทร์ ผู้แทนผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองฉางค่ะ
ครับลำดับต่อไปนะครับนางพัชรินทร์ฟักเงินนะครับตัวแทนครอบครัว To Be Number One ครับ นาย วิวัฒน์สีแดงนะครับตัวแทนครอบครัว To Be Set Zero ครับ นายสุรัตน์บุญหนุนนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองกระทุ่มนะครับเป็นโรงเรียนเครือข่าย To Be Number One นะครับ ลำดับต่อไปครับนางกระหนกนิจจูธานะครับผู้แทนผู้อำนวยการโรงเรียนอุทัยวิทยาคมครับ ครับนายประวิทย์พรศิลชัยนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโป่งสามสิบครับ และ นางสุวรรณาพวงมณีนะครับผู้แทนโรงเรียนพุทธมงคลวิทยาครับ ครับ ลำดับต่อไปนะครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ขออภัยครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีนะครับกล่าวต้อนรับท่านคณะกรรมการและทักทายแขกผู้มีเกียรติในวันนี้ครับขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียน ท่านคณะกรรมการติดตามประเมินผลการดำเนินงาน ชมรม To Be Number One ในปีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้นะครับโรงเรียนหนองฉางวิทยานะครับได้มีโอกาสต้อนรับท่านนะครับ แล้วก็ในนามของจังหวัดอุทัยธานี แล้วก็พี่น้องประชาชนทุกคน รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ได้มาดำเนินการเพื่อ ดำเนินการประเมินผลการดำเนินการของชมรม To Be Number One ของโรงเรียนหนองฉางวิทยาในวันนี้ ขออนุญาตเรียนว่าชมรม To Be Number One ของโรงเรียนหนองฉาง วิทยา ได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยมีวัตถุประสงค์หลักในการรณรงค์ปลูกจิตสำนึกเพื่อสร้างกระแสความเป็นหนึ่ง โดยไม่พึ่งยาเสพติดในหมู่เยาวชน เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ทักษะชีวิตและมีเป้าหมายในการสร้างและพัฒนาเครือข่ายการทำงานร่วมกันร่วมกับครอบครัวชุมชน ชมรมและหน่วยงานอื่นๆเพื่อบูรณาการการทำงาน อีกทั้งแนว มีแนวคิดในการนำเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่ และนวัตกรรมต่างๆมาประยุกต์ในการดำเนินงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืนโดยมีนักเรียนครูและบุคลากรในโรงเรียนทุกคนเป็นสมาชิกชมรม To Be Number One และมีผู้ใหญ่ในระดับจังหวัดอำเภอท้องถิ่นเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ คณะครูกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นที่ปรึกษาเป็นต้น การดำเนินงานของชมรม To Be Number One โรงเรียนหนองฉางวิทยามีการบริหารจัดการโดยยึดหลักสามกได้แก่กรรมการกองทุนและกิจกรรมตามยุทธศาสตร์ต่างๆจนประสบความสำเร็จเป็นที่ยอมรับเป็นต้นแบบของ จังหวัดอุทัยธานี เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ นะครับทูลกระหม่อมหญิง ราชอุบลรัตนราชกัญญา สิริวรรณาพรรณวดี ทรงเสด็จเปิดศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One หน้าโรงเรียนหนองฉางแห่งนี้นับเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งของสมาชิกชมรม To Be Number One จังหวัดอุทัยธานี จากการดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นต้นมานะครับชมรม To Be Number One โรงเรียนหนองฉางวิทยาประสบความสำเร็จมาเป็น มาตามลำดับนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับโล่ประกาศเกียรติ